และที่เราจะพายเข้าไปในลำคลองน้ำใส ซึ่งโดยไม่มีลูกบอลนี้ ป้ายมันจะเขียนอยู่ว่าสู่คลองน้ำใสพอเราเล่นน้ำได้
ค่ะ
จุดที่สองถ้าเราจะขึ้นมาดูต้นน้ำนะครับหรือว่าตาน้ำผุดว่าน้ำตรงนี้มาจากไหน พายไปข้างหน้าอีกประมาณสัก100 เมตรหนึ่งเล่นน้ำอยู่แล้วก็พายขาไปเลยคือเขารู้กัน
ชนไปเลยใช่ไหม
ไม่ผมว่าไม่คือว่าเขารู้กันพี่เขารู้กัน
อ๋อ พายไปเร็วเข้า เอออะไรตามลูกทุ่นไป เออ อ้าวเสร็จแล้วเราก็ เข้ามาสู่ในที่ร่ม เมื่อกี้แดดจ้าเหงื่อแตกซก
กล้ามโตแล้วเนี่ย
ฮะ
กล้ามใหญ่แล้วเนี่ย
โอเค น้ำใสมากดูนี่
น้ำใสไม่งอก
ตรงนี้เล่นน้ำได้ ซ้าย เหมือนฝนจะตกเลยครับตอนนี้ห้ามเล่นน้ำถึงแล้ว
อ๋อ
สระวังน้ำปุดปุดปุด
แล้ว
ฝนตกด้วยครับ
น้ำผุดมาจาก
ของแท้ต้องฝนตก <laughs> ไปก่อน
ของฉันของแท้ต้องหิมะถล่มหรือว่านี่
เนี่ยครับ น้ำใสมาก มีน้ำผุดด้วยตรงนี้ขึ้นมา เนี่ยขับบนไป โอ้ยลมแรงมาก เนี่ยครับขากลับเย็นสบายฝนจะตกแล้ว
ว่าพาอยู่คนเดียวเนี่ย
เรือคายัก007
แล้วมันพยักร้ายเลย
เอาเหรอ อ้าวตายแล้วกำลังจะไปไล่เลกัน เราได้ห้องเบอร์อะไรนะ12นะครับเดินขึ้นเขาก็เหนื่อยแล้ว เข้าถึงห้องนอนแล้ว ห้องน้ำก็
อยู่หาดไร่เล จริงๆที่พักเขาอะ
มีอ่างด้วย
จริงที่พักเขาติดทะเลนะ สองหาดเลยทั้งซ้ายและทางขวาตรงที่พักเขามันเป็นแหลมแต่ด้วยความที่ต้นไม้เยอะมากอะ ก็เลยบังวิวหมดเลย
มีมุมสวน ปิดร้านเลี้ยง ภรรยานะครับ เพราะมีอยู่โต๊ะเดียว
เดี๋ยวเราจะพาไปดู คนหมดแรง บ่นว่าหมดแรงหมดแรงอยากกินน้ำเขียว
เติมพลัง เติมพลัง
อยากได้พลังช้าง
เมื่อกลางวันเมียพาไปพายคายัก 007 หมดแรง
ใครพาย ใครพาย ตัวเองนั่งถ่ายแต่วอล์ก
โอ้ย
กินข้าวอยู่ยุ่ง
เดี๋ยวเราจะดูกายกรรมลิง ลิงปีนต้นไม้ อาหารเช้าของเรา
แต่ปากพูดไม่ได้
ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางไปถ้ำค้างคาว
เขาบอกว่าให้ไปซื้อคูปองแล้วก็ให้ไกด์พาขึ้นไปตรงจุด อะไรนะ
ชมวิว
ไล่เลย จุด <laughs> ที่เขาปีนผากันอะ
โอเค อ่ะ บอกเดินประมาณ15 นาที
เราจะไปถ้ำพระนางนะคะ จะไปลากูนไปจุด ชมวิว เราไปติดต่อที่หน้าถ้ำพระนาง
ไป
ให้ไกด์พาไปดีกว่าเขาบอกปลอดภัยกว่า
ถึงแล้ว
<laughs> ตอนนี้เรายืนอยู่ที่อ่าวพระนาง <laughs> หาดอยู่ตรงไหนไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าคาคร่ำไปด้วยผู้คน <laughs> เต็มหาดไปหมดเลยทัวร์ลงหนักมาก เป็นจุด ท็อปฮิตของกระบี่ของที่นี่ เราพยายามจะหนีวันเที่ยวไม่ให้ตรงกับเสาร์อาทิตย์ <laughs> แต่วันนี้สุดพีค เต็มหาดไปหมดเลย ขี้เกียจเดินกลับ เดินวันนี้เดินกันประมาณเกือบ3 กิโลแล้ว ถ้าเดินกลับก็อีกเกือบ2 กิโล
แล้วก็ตัดสินใจ
เหมาเรือรับจ้าง
กลับไปที่
กลับ ที่พักเรา เพราะมันแบบสุดหาดของไร่เลฝั่งซ้าย แล้วเราไปไร่เลฝั่งขวาแถมเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของหาด
นู่นต้องเดินข้าม
ฝั่ง
ไปฝั่งนู้น
เวสไปฝั่งอีส
มาขึ้นเรือ
ไม่ได้แพ้อะไร แพ้ร้อน
ใช้เงินแก้ปัญหา